สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีสินเชื่อ ของธนาคารออมสินนะครับ กู้เงินออมสินครับ ห้าแสน บาท ผ่อน สิบ ปี สินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์นะะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นกลุ่มไหนคุณสมบัติอย่างไรนะครับ Move on จากภาระครับด้วยสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์ สำหรับนะครับบุคลากรในหน่วยงานราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระแล้วก็องค์กรมหาชน ที่หน่วยงานกลางมี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสิน เพื่ออุปริโภค บริโภค หรือชำระหนี้สินอื่นๆครับ อันนี้ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับ วงเงินกู้สูงสุด ห้าแสน บาทเลย ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อ่า นี่เป็น ตัวที่โชว์นะครับ หรือว่าแสดงนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ธนาคารออมสินครับ อัปเดตสินเชื่อสำหรับข้าราชการด้วยสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์ สำหรับบุคลากรในหน่วยงาน ราชการหรือรัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ และก็องค์กรมหาชนที่หน่วยงานกลางมี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสินครับ เพื่ออุปโภคและบริโภค หรือชำระหนี้สินอื่นๆ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เราเริ่มจากจุดเด่นนะครับ ก็ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน เจตนาเพื่อการอุปริโภคและบริโภค หรือชำระหนี้สินอื่นๆนะครับ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ครับ ก็จำนวนเงินกู้ ห้าแสน บาทตามที่บอกไป ระยะเวลาการชำระเงินกู้ไม่เกิน สิบ ปี แล้วก็เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ยกเว้นข้าราชการอัยการหรือข้าราชการตุลาการ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีครับ ทีนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่งนะฮะ มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคาร ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ บวก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีที่สองครับ หน่วยงานรวบรวมเงินนำส่งชำระหนี้ เป็นลักษณะ เอ็ม อาร์ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ หรือว่า เอ็ม อาร์ บวก หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับกรณีที่สามเนี่ยหน่วยงานไม่รวบรวมเงินนำส่งชำระหนี้นะครับวงเล็บพ้นสภาพ อันนี้ก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ บวก สามจุดสองห้าศูนย์ หมายเหตุปัจจุบันเนี่ย เอ็ม อาร์ เท่ากับ หกจุดแปดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอันนี้คือตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมปี หกเจ็ด ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวสามารถเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ เรามาดูในเรื่องของตารางเงินงวดกันสักนิดหนึ่งนะครับสูงสุด ห้าแสน ครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับถ้ากรณีกู้ หนึ่งแสน ในระยะ สาม ปีนะครับก็ผ่อนที่ สามพันสองร้อย บาท ห้า ปีครับผ่อนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท เจ็ด ปี หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็ถ้า สิบ ปีสูงสุดเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท เราโดดมาดูที่ ห้าแสน เลยนะครับถ้า สาม ปีก็จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ห้า ปีครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท เจ็ด ปีอยู่ที่ แปดพัน บาท แล้วก็ สิบ ปีสูงสุดครับอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะครับ หมายเหตุครับตารางคำนวณการผ่อนชำระเดือนเป็นการประมาณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการนำเสนอแก่ลูกค้าซึ่งอัตราผ่อนชำระจริงนั้น ธนาคารจะแจ้งให้ทราบนะครับในวันที่อนุมัติสินเชื่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณสมบัตินะครับก็ต้องเป็นบุคลากรในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระองค์กรมหาชนหรือหน่วยงานส่วนกลางที่มี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสิน มีอายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปียกเว้นข้าราชการอัยการและข้าราชการตุลาการ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเลือกของธนาคารณวันยื่นกู้ต้องไม่มีภาระสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจวงเล็บธนาคารออมสินนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับผมก็จะอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกเจ็ด หมายเหตุนิดนึงนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงื่อนไขหรือข้อตกลงของแต่ละหน่วยงาน ปัจจุบัน เอ็ม อาร์ เท่ากับ หกจุดแปดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมปี หกเจ็ด ครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะครับ เป็นบุคลากรในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระองค์กรมหาชนหรือหน่วยงานส่วนกลางที่มี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสินวงเล็บครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงของแต่ละหน่วยงานนะครับณวันยื่นกู้ต้องไม่มีภาระสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจวงเล็บธนาคารออมสินครับหลักเกณฑ์เงื่อนไขอื่นที่มิได้กล่าวไว้ ขอให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับอ่ะอันนี้ก็ แจ้งบอกข่าว อัปเดตนะครับจากทางด้านของธนาคารออมสินซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อที่นะครับผมนะมาแบ่งปันในช่วงนี้นะครับก็คือในเรื่องของสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์ สำหรับบุคลากรในหน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระ และก็องค์การมหาชน ที่หน่วยงานกลางมี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสินนะครับ ก็คือเจตนาก็คือเพื่ออุปริโภคบริโภค หรือชำระหนี้สินอื่นๆนะครับ ผมภาพประมาณนี้ยังไงสนใจก็ลองติดต่อนะครับ โทรสอบถามทางด้านของธนาคารออมสินได้นะครับ ภาพประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ